ด้านข้างๆของผมนะครับนั่นก็คือ Isuzu D-MAX X-Series Speed ในรุ่นที่เป็นตัวเตี้ย รุ่นนี้เนี่ยเป็น 4 ประตูนะครับ ถ้าคุณไปเอาตัวถังที่เป็นสีดำจะต้องบวกราคาเพิ่มขึ้นอีก 7,000 บาทนะครับ ใน model year นะครับปี 2022 เนี่ยทาง Isuzu นะครับได้มีการปรับให้ตัวรถได้มีความสดใหม่มากขึ้น แล้วก็เพิ่มราคาจากของเดิม X-Series เดิมในเจเนอเรชันนี้เนี่ยราคาของเก่ามัน 814,000 บาท รุ่นใหม่ถือว่าเพิ่มขึ้นมา 5,000 บาท ผมเคยพาไปดูตัวรถมาแล้วแหละ หลักๆเนี่ยกระจังหน้าใหม่ใช่ไหมครับ ก็ดีไซน์เหมือนกับรุ่นอื่นๆเขานะครับก็คือเขี้ยวมันสั้นลง แล้วก็ทำมาเนี่ยเป็นแบบ 2 ชั้นก็คือมีการตกแต่งด้วยงานที่เป็นแบบสีดำเงาตัดกับงานที่เป็นสีแดงเข้ม สีแดงตรงนี้เนี่ยนะครับจะแตกต่างจาก X Series ตัวเก่าก็คือ X Series ที่เป็น generation เดียวกันนะแต่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะครับรุ่นเก่าเนี่ยนอกเหนือจากกระจังหน้าจะต่างกันแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นเขี้ยวที่ยาวกว่าแล้ว พวกสีแดงที่เอามาตกแต่งอ่ะมันจะต่างกันด้วย คือมีการปรับเฉดสีแดงบริเวณกระจังหน้า แล้วก็ปรับเฉดสีแดงบริเวณสติ๊กเกอร์ที่คาดตัวรถนะครับจะเป็นสีเข้มมากกว่า ของเก่าเนี่ยสีแดงนะครับที่อยู่บริเวณขอบของ สติ๊กเกอร์เนี่ย มันจะเป็นสีแดงคล้ายๆกับ ตรงอักษร Isuzu ตรงนี้ครับ คืออันนี้เหมือนเดิม หมายถึงสีนะ สีเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่าสีของสติ๊กเกอร์ที่เป็นขอบกับสีของการตกแต่งของกระจังหน้านั้นแตกต่างกัน จะเข้มขึ้น คือภาพรวมเนี่ยกระจังหน้าใหม่อยู่แล้ว การแบ่งช่องต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไป แต่ว่าการตกแต่งที่เหลือเนี่ย อย่างเช่นสเกิร์ตนะครับรอบคันเนี่ย อันนี้คือ part เดิม ชิ้นงานเดิมนะครับเนี่ย พวกงานตกแต่งที่มีขอบนะครับ สีแดงพวกนี้นะครับ แล้วก็ลายที่ทำมาเป็นลายแบบพวกลาย Kevlar ต่างๆ ตัวถังสีขาวเนี่ยงานตัดสีตัวกันชนเนี่ย part ตกแต่งเนี่ยมันจะถูกตัดขอบคั่นกลางด้วยงานสีเดียวกับตัวถัง แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัวถังสีดำเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำไปเลยใช่ไหมครับ มันก็จะดำกลืนกันไปหมดเลย ไม่มีงานตัด เว้นแต่ว่าจะเห็นที่เป็นขอบสีแดงเท่านั้น บริเวณขอบของชายกันชนทางด้านหน้า ที่จะตัดกับงาน แล้วก็ลายพวกลาย Kevlar เนี่ยยังคงมีให้เหมือนกัน นี่คือความแตกต่างครับ ทีนี้พอมันมีการปรับเรื่องของกระจังหน้าใช่ไหมเท่ากับว่าลายของกระจังหน้าตรงเนี้ยนะครับถ้ามาดูรายละเอียดด้านในเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นลายเดียวกัน ของเดิมเนี่ยกระจังหน้ามันคนละกระจังไงนะครับมันคนละแบบกัน อันนี้ก็ถือว่าให้ความแตกต่างแล้วเข้าชุดกันมากขึ้น ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคนที่แบบซื้อ X Series ตัวเก่าใช้อยู่แล้ว อยากจะได้ตัวใหม่ ก็เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าได้ ก็จะได้เหมือนกับรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับณเวลานี้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่า ยังไม่เรียกว่า minor change นะครับ อาจจะเป็น minor change เล็ก ๆ เท่านั้นเอง แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า big minor change นะครับ อันนี้ก็ปรับความสดใหม่กระจังหน้ายังใส่ด้วยกันได้ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi LED ครับ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมโปรเจคเตอร์เดียวกัน แล้วก็มาพร้อมกับ daytime running light ให้มาเลย ถามว่าเขาเอารุ่นไหนมาทำเขาเอารุ่น LDA มาทำรุ่นนี้เนี่ยเป็นเกียร์ manual 6 speed แต่ไฟหน้าเนี่ยคุณได้แบบ full function เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นแบบไฟหน้า auto ไฟสูงอัตโนมัติอะไรพวกนี้ยังไม่ได้มา เพราะว่านี่ไม่ใช่รุ่นท็อปสุดนะครับ แต่ว่าไฟสวย คือแบบไฟเนี่ยไม่ต้องแต่งแล้ว ได้แบบตัว top เลย การตกแต่งดีไซน์ความสวยงามนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะครับ ยังคงติดตั้งมาให้แต่เป็นหลอดไส้ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แยกส่วน เนื้องานเนี่ยที่อยากจะให้ดูเนี่ยก็คือว่าพวก part ชุดแต่งพวกนี้ครับที่มาจากโรงงานเนี่ยข้อดีคือ การ ออกแบบมันเนี่ยหรือว่าการติดตั้งเนี่ยมันจะแนบสนิทกับตัว body ของตัวรถมากๆเลย แล้วก็พวกยางที่เอามาประกบกับตัว body เนี่ยนะครับมันจะเป็นยางแบบสีเทา ถ้าเป็นรถตัวถังสีดำจะเป็นยางสีดำเลย คือเขาก็คิดหมดนะครับล้อแม็กนี่คือลายเดิมกับ X Series เดิมเลยนะครับ ก็คือทำมาเป็นแบบสีดำเงานะครับ แล้วก็ที่แตกต่างจากรุ่นปกติก็คือบริเวณของดุมล้อนะฮะ อักษร Isuzu สีแดงนะครับ ตัดขอบด้วยงาน two-tone นะครับ ก็คือสีแดงแล้วก็สีเงินนะฮะ นี่ แต่ลายล้อแม็กจริงๆแล้วมันก็จะเหมือนกับรุ่น LDA นั่นแหละ แค่ว่าเอามาทำเป็นสีดำเงานะครับ นี่ แล้วก็ part งานต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาใส่ใจนะครับ คือมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ part ทางด้านหน้าทางด้านหลังแล้วก็ทางด้านข้างเท่านั้น คือก็จะต้องมีการเปลี่ยน part ตัวนี้ที่เป็นบังโคลนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเข้าร่อง เห็นไหมนี่คืองานที่มันแบบแต่งมาจากโรงงานไงจะต้องมีตัวนี้ด้วย เพื่อให้มันแบบเข้ามุมกันกับตัว part การตกแต่งนะครับไซส์ยางเดิมๆนะครับก็ติดตั้งมาเนี่ยเป็น 215 นะครับ 70 R16 แต่หลายๆคนก็เปลี่ยนแต่ถามว่าขับเดิมๆได้ไหมอันนี้คือชื่นชมอย่างหนึ่งคือ Isuzu เนี่ยออกแบบตัวรถนะครับคือเขาจะไม่ได้แบบว่าสุดโต่งบางคนอาจจะมองว่าบางค่ายสวยกว่าไหมในแต่ละ generation แต่อย่างไรก็ตามครับ Isuzu จะไม่ออกแบบให้ตัวรถของตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบถึงขั้นแย่ คือ shape คือภาพรวมความสมส่วนอะไรต่างๆเนี่ยคือ Isuzu เนี่ยเขาทำดี เขายังคงใช้ body ตัวถังที่แตกต่างจากตัวยกสูงอยู่ นะครับ คืออย่างคู่แข่ง Toyota เนี่ยเขาจะมี wide body ตัวเตี้ยเนี่ยคือปกติแล้ว wide body จะใช้ในรุ่นยกสูงใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เห็นกลุ่มลูกค้าที่เอาตัวยกสูงไปแต่งเป็นยีราฟแคระได้ wide body มันสวยดี ตอนหลังเนี่ยเขาเลยทำ Z Edition แล้วก็ไม่มีแล้ว ตัวถังตัวเตี้ยที่เป็นแบบตัวถังแคบเป็น wide body หมดแล้ว แต่ Isuzu เนี่ย คือยังคงใช้ตัวถังที่แบบมีขนาดสัดส่วนที่ความกว้างนั้น น้อยกว่าทางด้านของยกสูงอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ยมันสมส่วนมันดูดี shape เส้นสายต่างๆนะครับมันก็เลยทำให้ผู้ใช้งานไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบไปเอา wide body ไหมต้องมีแบบยกสูงไหมนะครับแต่ก็มีครับบางคนที่เขาเอาขับ 2 ยกสูงของ D-Max เนี่ยไปแต่งเป็นยีราฟแคระก็มีแต่สำหรับคนที่แบบ จะเน้นเอา body เดิมๆของตัวเตี้ย คือมันก็สวยมาเลยเห็นไหมครับ ว่าซุ้มล้อเนี่ยมันจะไม่ได้ผลุบไงจะขับเดิมๆอย่างที่ผมบอกไปก็ได้ในขณะเดียวกันนะครับจะเปลี่ยนแม็กให้วงกว้างขึ้นแต่ก็อาจจะแบบไม่ต้องถึงกันล้นมากนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวนะครับพอดีพอดีซุ้มมากขึ้น รถก็จะสวยขึ้นด้วยนะครับแล้วแต่คนชอบครับอันนั้นก็จะให้ feeling ให้อารมณ์ที่มันแบบซิ่งขึ้นมา แล้วก็อักษรตัว X นะครับยังคงอยู่ก็คือแทนรุ่นนะครับบ่งบอกว่านี่คือ X Series นะครับก็จะเป็นงานแปะลงไปนะครับเป็นตัวนูนเนื้องานดีเลยเสาอากาศยังไม่ได้เป็น shark fin อันนี้คืออยากให้ปรับอันนี้จริงๆเนี่ยเพิ่ม 5,000 บาทจากรุ่นเก่าเนี่ยผมอยากให้แบบถ้าเปลี่ยนนะ X Series นะได้เสาอากาศ shark fin เนี่ยจะเด็ดมากกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบ LED นะครับทำสีมาก็จะเป็น two-tone นะครับด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะกุญแจเนี่ยยังเป็น กุญแจเสียบไขอยู่นะครับก็พื้นฐานมาจาก LDA ไงยังไม่เป็น push start ตัวนี้นะครับก็กุญแจเนี่ยจะมาพร้อมกับปุ่มปลดล็อกนะครับแล้วก็ปุ่มล็อกมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับเหมือนเดิมชิ้นงาน X Series นะก็จะต้องแบบมี part ด้านหน้าด้านข้างนะชิ้นนี้ด้วยนะ บังโคลนใช่ไหม แล้วก็บังโคลนหลังอีกนะครับ แล้วก็ชิ้นงานแนวชายด้านข้างนะครับบริเวณรูปกระบะก็ต้องเปลี่ยนหลายชิ้นเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปเพราะมันแยกหมดเลยที่มันจะต่างจากรุ่น LDA ปกติแน่นอนครับว่ากระบะด้านท้ายก็จะต้องมีการ ตกแต่งสติ๊กเกอร์เหมือนกันก็ถูกเปลี่ยนเฉดสีขอบของสติ๊กเกอร์เช่นเดียวกัน แต่ตัวพื้นสติ๊กเกอร์นะครับทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ทางบริเวณด้านหลังนั่นก็จะเป็นพื้นสีเทาตัดกับงานสีเทาอ่อนแล้วก็จะมีลวดลายด้านในไฟท้ายเป็น LED นะครับด้านบนไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ยังไม่ได้เป็น Full LED อักษร Isuzu สีแดงมีบอกชื่อรุ่นนะครับ X Series นะครับแปะอยู่ทางด้านขวาแล้วก็ไม่มีกันชนท้ายเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ย ชอบแบบนี้ หรือแบบคนแต่งรถซิ่งอ่ะชอบแบบนี้นะครับให้ท้ายมันไม่ต้องมามีแบบกันชนให้มันดูลุงลังชอบความแบบ clean แล้วก็ถ้าไปซื้อรุ่นปกติเนี่ยมันก็ไม่มีงานตกแต่งตรงนี้ออกมาถูกต้องไหมครับแกะกันชนออกไปก็เปลือยสิต้องไปทำ part กันใหม่อันนี้ก็คือทำมาให้เลยใช่ไหมครับแต่บางคนก็บอกว่า อยากได้กันชนอ่ะอยากสวยด้วยแล้วอยากได้กันชนด้วยเผื่อแบบกังวลไงบางทีแบบ โดนกระแทกมาโดนชนมาใช่ไหมครับ ก็จะเสียหายหนักใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นงานตกแต่งนะครับสีดำเงานะทำลวดลายมาตัดขอบพวกนี้ก็จะเข้าชุดกับทางด้านหน้าพื้นตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาหมดอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ได้ปรับอะไรนะครับก็อย่างที่เราหรือแฟนๆ Isuzu นะครับก็น่าจะทราบกันดีว่า X Series เนี่ยโดยเฉพาะในรุ่นตัวเตี้ยเนาะก็จะได้รับการตกแต่งที่แตกต่างจากรุ่นปกติงานเส้นสายสีดำ piano black ต่างๆนะครับหรือเฉดสีแดงที่เอามาตกแต่งนะครับก็จะอยู่ตามจุดต่างๆทั้งบริเวณแดชบอร์ดนะครับอักษรรูปตัว X นะครับหรือแม้แต่แผงข้างประตูนะครับที่มีการแซมงานที่เป็นคลิปสีแดงเข้ามารวมไปถึงในเรื่องของเบาะด้วยนะครับรุ่น Speed เนี่ยตัวเตี้ยนะครับจะได้เบาะผ้าครับจะยังไม่ได้เป็นเบาะหนังแต่ว่าเป็นเบาะผ้าที่มีการตกแต่งด้วยคลิปที่เป็นสีแดงหมอนรองศีรษะนะครับก็จะเป็นการปักงานที่เป็นรูปตัว X แล้วก็ขอบที่เป็นสีแดงต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็นั่งสบายครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะรู้สึกว่าเบาะพนักพิงเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันออกแบบให้โอบรับเรานะครับ แต่ อย่างผมเองอาจจะรู้สึกว่า มันทำให้ไหล่เราห่อไปนิดนึงนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยมันก็ดูกระชับลำตัวดีนะครับก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับปรับเสียงลดเสียงนะครับวางสายรับสายโทรศัพท์แล้วก็ปรับโหมดการตั้งค่าต่างๆตรงกลางเนี่ยก็ทำมาเป็นสีแดงสำหรับอักษร Isuzu ทำให้มันดูแตกต่างจากรุ่นปกติรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายก็รองรับอยู่แล้วนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังมานะฮะเสียดายนะได้ไม่ได้แบบเดินสีแดงมาให้ก็จะเดินสีแดงมาให้เพียงแค่ขอบตะเข็บตรงกลางนะครับด้านบนไม่ได้เป็นสีแดง ก็คงจะต้องการให้งานมันตัดกันนั่นแหละนะครับ ถ้ามันจะแดงหมดเลยมันก็คงจะดูแปลกๆใช่ไหมครับแล้วก็เบรกมือนะครับก็หุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับนี่คือภาพรวมครับของภายในในเรื่องของการตกแต่งที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับเพดานก็จะเป็นสีดำสีเข้มกระจกยังไม่ได้เป็นตัดแสงนะครับมีไฟส่องสว่างมาให้นะครับมีที่เก็บแว่นให้ ตัวที่บังแดดก็มาพร้อมกับกระจกนะครับแต่ว่าไม่มีไฟให้เห็นไหม แถบไฟไม่มีให้ นะฮะ หลักๆแล้วก็มี USB ครับ1ตำแหน่งทางด้านหน้านะครับมี power outlet ให้อีก1ตำแหน่งแต่ว่าพวกระบบปรับอากาศเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นออโต้นะครับยังเป็นมือหมุนอยู่แล้วก็อาจจะดูแบบยังไม่ทันสมัยมากนักด้านบนก็จะเป็นพวกแผงสวิตช์ควบคุมระบบ Entertainment ต่างๆแอร์ก็เย็นดีครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยแม้ว่าจะเป็น4ประตูนะครับแต่ว่าไม่มีแอร์ตอนหลังมาให้อันนี้อยากให้เพิ่มผมมองว่าวันนี้เนี่ย Isuzu เนี่ยถ้าอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรนะครับในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วกัน ผมอยากจะให้เพิ่ม USB มากกว่านี้นะครับและควรจะมี USB Type C เข้ามาได้แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมแล้วก็ถ้าเรามามองดูเนี่ยฟังก์ชันต่างๆอย่างพวกนี้ครับรถราคา 800,000 กว่าจริงๆให้เรื่องของการตกแต่งระบบปรับอากาศมาควรจะตกแต่งได้ดีกว่านี้ทั้งในเรื่องของ feeling การใช้งานแล้วก็รูปแบบการสั่งงานต่างๆมันดูไม่ทันสมัยละในยุคใหม่ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้มันแบบ rare item มากขึ้น limited มากขึ้นสบายมากขึ้นใส่เป็น wireless charge มาให้ก็ได้ก็จะดีมากขึ้นที่เหลือครับวางแก้วได้2ตำแหน่งนะครับแต่ก็จะขอติติงหน่อยว่าแก้วทรงสูงไม่มีปัญหาอะไรนะครับวางได้กระชับดีมากๆเลยแต่ว่าพอเป็นแก้วที่มันแบบไม่ได้ทรงสูงมากนักเนี่ย ก้นแก้วอ่ะมันจะไม่ถึงครับ มันอาจจะเวลาเราขับไปรถมันกระแทกเนี่ยนะครับมันอาจจะไปดันฝาเปิด น้ำกระชอกได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นกล่องเก็บของครับใส่ของได้พอสมควรนะครับเนี่ยเราใส่มายุ่งเหยิงเต็มไปหมดนะ แล้วก็ฝาปิดกล่องเนี่ยไม่ได้เป็นการบุนุ่มมาเหมือนกับรุ่นบนๆเขา อันนี้ก็อยากให้บุมาเหมือนกันเพราะว่าควรจะทำให้มัน soft touch มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับในรุ่นนี้เนื่องจากว่าพอเป็นรุ่นตัวเตี้ยแบบนี้เราจะไม่ได้เห็นงานที่เป็นงานบุนุ่มเท่าไหร่เป็นพลาสติกหมดนะครับแผงข้างด้วย จะมีบุเป็นผ้ามาก็คือด้านข้างตรงนี้แล้วก็กระจกออโต้นะครับให้มาเพียงแค่ฝั่งเดียวผมอยากได้2ฝั่ง นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้เพิ่มนะครับแล้วก็อยากได้ไฟหน้าออโต้คือเปิดปิดออโต้เนี่ยอยากได้ส่วนที่เหลือพวกเก๊เก็บของอะไรก็ยังเหมือนเดิม นะฮะ เนี่ย เนาะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแล้วก็ไม่มี side airbag ไม่มีม่านถุงลมอันนี้ก็รู้สึกว่าน้อยเกินไปคันนี้ไม่ได้ roof speaker ลำโพงที่แบบบนเพดานเนี่ยถ้าเป็นพวก4ประตูยกสูงรุ่นบนๆเขาได้แบบเขาเรียกว่า roof speaker 8ตำแหน่งแล้วก็อยากให้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะเนี่ยควรจะปรับสูงต่ำได้ อันนี้คือปรับไม่ได้นะครับฉะนั้นหมายความว่าพูดตรงๆเลยไอ้เบาะที่ปรับสูงต่ำไม่ได้เนี่ยมัน fix มาแล้วเนี่ยได้แค่เลื่อนสไลด์มีปัญหาทั้งคนที่ตัวสูงมากๆแล้วก็มีปัญหาทั้งคนที่ตัวแบบไม่สูงมากๆนะครับเพราะว่ามันแบบ แต่ไอ้อย่างเราเนี่ยไซส์แบบปกติเนี่ยนะครับก็คือไซส์แบบอาจจะไม่ได้เรียกว่าตามมาตรฐานนะครับก็ยังพอโอเคนะครับยังดีนะครับที่ยังให้พวงมาลัยปรับระดับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกทั้งหมด4ทิศทางด้วยกันนะครับแล้วก็มาตรวัดเนี่ย X Series เองก็จะมีการตกแต่งนะครับในสไตล์ X Series มีตัว X เข้ามามีการใช้กราฟิกนะครับที่เป็นสีแดงโดยรวมก็จะประมาณนั้นยังดีครับที่ยังให้กล้องมองหลังมา เห็นไหม แต่ว่าเส้นกะระยะเนี่ยไม่สามารถที่จะ ปรับองศาตามพวงมาลัยได้นะครับ แต่ก็ยังไม่มีกล้องรอบคันอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาเข้าใจได้นะครับด้วยระดับราคานู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ถ้ามีมาให้จะดี ก็จะถือว่าเป็นแบบ มาตรฐานใหม่ แต่ที่เขาทำได้ดีและเป็นมาตรฐานของเขาคือ ที่วางแก้ว นะครับที่วางแก้วเนี่ย ให้อยู่แล้วก็มือจับประตูนะครับ3ตำแหน่งนะครับไม่มีบริเวณเสา A ให้นะฮะไม่มี บริเวณตรงนี้ให้เพราะว่าอาจจะมองว่ามันเป็นรถแบบไม่ได้ยกสูงมี USB ให้1ตำแหน่งนะครับแต่ว่าตัดเรื่องของช่องแอร์ออกไปนะครับมีที่แขวนของให้แม็กซิมัมอยู่ที่4กิโลกรัมนะครับตัวเบาะแถวที่2เนี่ยมาพร้อมกับที่เท้าแขนอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าสามารถวางแก้วน้ำได้แล้วก็เท้าแขนนะครับทำให้การเดินทางนั่งสบายขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการซับแรงสะเทือนเนี่ยผมอยากได้ช่วงล่างที่นุ่มกว่านี้สำหรับคนที่แบบต้องการแบบว่ามีผู้โดยสารด้านหลังที่อาจจะนั่งบ่อยเนี่ยผมว่ามันยังไม่เป็นมิตรในเรื่องของการนั่งในเรื่องของช่วงล่างนะครับถ้าปรับในเรื่องของช่วงล่างให้นุ่มนวลขึ้นเนี่ยจะทำให้เป็นมิตรมากขึ้นพื้นที่วางขาอะไรก็ตามต่างๆเนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างจากตัวยกสูงเท่าไหร่แม้ว่า size body ของตัวรถเนี่ยขนาดความกว้างอาจจะไม่ได้กว้างเท่าเขาแต่ว่าพอมานั่งก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กกว่ากันขนาดนั้นนะครับการตกแต่งต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นพลาสติกครับอยากได้วัสดุที่เป็นการบุนุ่มเพิ่มขึ้น อีกหน่อยหนึ่งหมอนรองศีรษะมีให้3ตำแหน่งนะครับสามารถจะพับเบาะ นะครับแยกได้นะครับ60 40นะฮะนี่ เห็นไหม นี่ แล้วก็ Isuzu เนี่ยเขาทำเรื่องของตัวยางรองพื้นที่ทำดีนะครับเข้ารูปดีมากๆเลยภาพรวมก็ใช้ได้ครับ ที่เก็บเอกสารนะครับที่วางของอยากได้แอร์เนาะตอนหลังแล้วก็ ที่วางของใส่ขวดน้ำขวดใหญ่ได้เลยการเก็บเสียงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้โหนวกหูนะครับเสียงเครื่องคลางเข้ามาปกติเสียงลมถือว่าเก็บใช้ได้เลยนะครับคืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีมันไม่ได้แบบดังมากเนี่ยอย่างตอนนี้เราขับอยู่มัน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่า เสียงลม น้อยนะครับ ถ้าหากว่าไม่ตั้งใจฟังเนี่ยถือว่าน้อยมาก แต่ว่าที่ดังเนี่ย คือเสียงเครื่องยนต์ที่จะรู้สึกว่ามันดังเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่ เรานั้นขับไปเจอกับรอยต่อผิวถนนเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า เนี่ยเห็นไหม จะมีอาการสะท้านแล้วก็ได้ยินเสียงเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับ ที่จะพูดถึงกันหน่อยก็คือในเรื่องของพวงมาลัยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power steering wheel นะครับ ปรับน้ำหนักด้วยไฮดรอลิก ผมว่าแปลกใจอยู่ตรงพวงมาลัยเนี่ยมันน้ำหนักหนักกว่าพวงมาลัยของตัว Highlander นะ คือ feeling น้ำหนักเนี่ยจะมีน้ำหนักที่มากกว่า โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรานั้นใช้ในย่านความเร็วต่ำนะครับ หมุนพวงมาลัยเลี้ยวเข้าซอยอะไรพวกนี้หรือว่าค่อยๆเคลื่อนตัวเนี่ยนะครับพวงมาลัยจะหนักกว่าตัว Highlander อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบก็แปลกดีเหมือนกันนะที่ไซส์ยางนะครับขนาดล้อคือ จริงๆแล้วในย่านความเร็วต่ำถ้าเซตให้มันเบากว่านี้หน่อย แต่ว่าในย่านความเร็วสูงขับใช้งานทั่วไปก็ถือว่า feeling โอเคนะครับแต่ว่า ในความเร็วสูงมากๆอาจจะยังรู้สึกว่าอาจจะอยากได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับกลุ่มลูกค้าของ X Series เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเล่าสู่กันฟังเฉยๆส่วน feeling การเข้าเกียร์นะครับเกียร์ธรรมดาของ D-Max เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เป็นรถที่แบบเกียร์เข้ายากหรือเกียร์เข้าง่าย มีรถที่ feeling การเข้าเกียร์เข้าได้ง่ายกว่านี้ นุ่มกว่านี้มี แต่ถามว่ามันยากเย็นไหมกับเกียร์ธรรมดา ก็ไม่ได้ยากเย็น เพียงแต่ว่าถ้าเทียบความนุ่มแล้วเกียร์ธรรมดาของ Ford Ranger ตอนนี้คือชนะเลิศ รุ่นหนึ่งที่เข้าได้สบายก็ Hilux Revo ก็เข้าโอเคนะครับ แต่สำหรับ D-Max ผมว่าอยู่แบบ ไม่ได้โดดเด่น แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นดีอ่ะคือจะพูดยังไงดี จะแย่เลยก็ไม่ใช่ แต่ยังคงมี feeling แบบเหมือนพวกเกียร์ธรรมดาสมัยก่อนอยู่บ้างนะครับ แค่ว่าคันเกียร์จะไม่ได้ยาว เหมือนรถเกียร์ธรรมดาสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วแค่นั้นเอง ยังไงก็ตามแต่ครับ ความกระชับของการเข้าเกียร์ก็ดีกว่าเกียร์สมัยก่อนแน่ๆ แต่ยังไม่เท่าคู่แข่งขันนะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาของ D-Max เนี่ยเขามีวิธีการแนะนำในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เช่นสมมุติว่าตอนนี้เรา change นะครับมาที่เกียร์ 4 ใช่ไหมครับ เรากดไปปุ๊บมันจะมีตัวเลขนะครับให้ change จาก 4 ไป 5 ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมีการคำนวณรอบเครื่องยนต์ที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนเกียร์ให้เรานะครับ แล้วก็แนะนำเราด้วยครับว่าขับตามนี้จะโอเค จะดีจะถนอมเครื่องยนต์จะทำให้ประหยัดน้ำมันนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นเนาะแต่ส่วนใหญ่ผมเห็นวัยรุ่นนะ หรือว่าคนที่แบบชอบความรุนแรงในการใช้งานอะไรเงี้ยก็จะแบบขับรถก็จะลากรอบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยกดไป สมมุติเรา change มา 5 นะครับ กดนะเราก็ลากกันฟื้นเนี่ยเกินแล้วเราก็ไม่เปลี่ยนเราก็จะขับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการขับขี่นะครับผมเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักเท่าไหร่ สำหรับคนที่แบบซื้อ X Series เนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เอาไปแต่งเพิ่มครับอัปเกรดช่วงล่างเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนู่นนี่นั่นกันมากมาย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนนะครับที่ซื้อเกียร์ manual เนาะแล้วก็เลือก4ประตู ตัวเตี้ยจาก D-Max นะครับแล้วก็เอา X-Series ไปด้วยเนี่ยหลายคนก็คือแบบไปแต่งต่อทั้งนั้นแหละ แต่ว่าต้องการ body ที่มันต่างจากรุ่นปกติ อยากได้ part แบบนี้นะครับไปแค่ลงแม็กเปลี่ยนเรื่องของช่วงล่าง set up ตัวรถให้มันดูแบบให้มัน racing ขึ้น นั่นคือโจทย์ของเขามากกว่า เพราะว่าถ้าหากว่าใครที่จะแบบใช้รถเดิมๆ บางทีก็แบบซื้อตัวธรรมดาก็ได้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าก็ต้องพูดถึงกันหน่อยนะครับว่าช่วงล่างจริงก็ไม่ได้การปรับอะไรหรอก ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแหนบนะครับ มีโช้คอัพด้านหลัง ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น double wishbone นะครับ ปีกนกคู่ 2 ชั้น โดยรวมเนี่ย feeling ต่างๆ ไม่ได้ต่างจากตัวปกติเลยในเกรด LDA ออกจะไปในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะมีความ กระด้างนะครับ มีความแข็งนะครับ การให้ตัวของโช้คอัพแล้วก็สปริงเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากนัก คือพูดง่ายๆเลยว่ารถเนี่ยเซ็ตมาแบบเผื่อบรรทุกนะครับ คือถ้าหากว่ามี load บรรทุกมากหน่อยก็จะให้ความนุ่มนวลมากขึ้น ฉะนั้นหมายความว่าถ้าวิ่งรถเปล่าเนี่ยไปเจอลูกระนาดไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ยรถจะมีอาการกระแทกมากกว่าคู่แข่งขันในตลาด ถ้าจะหาความนุ่มนวลเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo หรือแม้แต่ Mitsubishi Triton นะฮะ คือเขาอาจจะไม่ได้นุ่มเท่ากับเพื่อนร่วมตลาดที่เป็นคู่แข่งขันกันขนาดนั้น ฉะนั้นถ้าอยากจะได้ความนุ่มนวลจากเจ้าคันนี้เนี่ย ในกรณีที่ไม่เปลี่ยนไซส์ยางล้อแม็กอยากวิ่งเดิมๆ ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนในเรื่องของสปริงนะครับหรือว่าโช้คอัพแน่นอน เพื่อที่จะให้รถมันนุ่มนวลขึ้น เพราะบางทีเนี่ย หลายๆคนนะครับซื้อตัวถัง 4 ประตูไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ซิ่งมาก แต่ว่าต้องการรถ 4 ประตูที่มันเป็นมิตรกับผู้โดยสารตอนหลังด้วยบางทีมีญาติผู้ใหญ่เอารถที่มันเป็นยกสูงเนี่ยบางทีมันก็สูงใช่ไหมครับต่อให้มันมีบันไดมาเนี่ยบางทีก็ลำบากในการที่จะพาญาติผู้ใหญ่นะครับที่อาจจะต้องไปโรงพยาบาลทุกๆ เดือนหรือว่าทุกๆ สัปดาห์อย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้หลายๆคนก็เลยเลือก 4 ประตูที่เป็นตัวเตี้ยมากกว่า ฉะนั้นถ้าอยากจะให้มันนุ่มนวลขึ้นนะครับยังไงก็ต้องมีการ set up ช่วงล่างใหม่ ส่วนโจทย์ของคนที่ซื้อ X Series บางคนบอกว่าคุ้มไม่คุ้มเฮ้ยให้ของมาแค่นี้นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่านี่คือรถในกลุ่มที่เป็นเจ้าตลาด แล้วก็ผมเชื่อว่ากลุ่มคนจำนวนไม่น้อยเลยที่เลือก Isuzu D-Max X Series เพราะเลือกยี่ห้ออื่นมันก็ไม่เหมือน D-Max คือเขาต้องการรถเนี่ยมาทำต่อมาแต่งนะครับอู่ที่ทำ Isuzu เนี่ยมันเยอะเหลือเกินอะไรมันหาง่ายนะครับชิ้นส่วนในการเสื่อมสภาพก็เปลี่ยนง่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นเทรนด์ตลาด ถ้าจะพูดถึงการเอารถมาแต่งนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับทำง่ายแต่หลายคนก็แบบอ่ะเลือก Isuzu แล้วกันนะครับมันง่ายดีเป็นเทรนด์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความคุ้มค่าตรงนี้ครับมันคือความคุ้มค่าที่แบบหยิบจับง่าย หลายๆคนก็มองความคุ้มค่าตรงนี้เป็นหลักสำคัญ หลายๆคนที่ต้องการแต่งรถเนี่ยนอกจากความซิ่งแล้วก็ต้องการความดิบของการใช้งานความเถื่อนบางทีแบบระบบต่างๆ ก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่หรอก แต่เน้นเนี่ยแต่งรถนะต้องเกียร์ manual นะเกียร์ manual แต่งซิ่งนะครับก็ X Series คือในแง่ของ target ลูกค้าเขาชัดเจน ฉะนั้นเราคงไม่วิจารณ์ตรงนี้มากเท่าไหร่ แต่ถามว่าจริงๆ แล้วผมอยากได้ option มากขึ้นไหม ก็แน่นอนครับก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงรูปโฉมโดยรวมภายนอกตัวรถที่คนที่ต้องการเอารถไปแต่งเนี่ยเขาสนใจมากกว่าก็คือไฟหน้ามาแล้ว สวยๆ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์มี daytime running light part ต่างๆ แล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆ ถ้าอยากจะให้เพิ่มความสดใหม่ ก็อาจจะอยากเห็น X Series ในสีตัวถังอื่นบ้าง อาจจะมีแดงเข้ามา ในอดีตเคยมี X Series สีแดง ตอนนี้ก็ยังไม่มีสำหรับ generation นี้ก็อาจจะต้องรอกันหน่อยนะครับ หรือว่าทำมาเป็นแบบสีพิเศษก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อยากเห็น X Series ที่อาจจะเป็นสีอื่นบ้าง เพื่อทำให้มันเกิดความแตกต่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีฐานลูกค้าของเขาครับ มันก็พูดยากว่าเขาตีโจทย์ถูกแล้วอะมองในมุมนี้นะ แต่ถ้าหากว่าคนต้องการข้าวของที่มากขึ้น ผมบอกเลยว่ากลุ่มนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่แบบต้องมาแต่งรถเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมีตัวเลือกอื่น ๆ ในตลาดนะครับ ตัวเตี้ยค่ายอื่น ขับ 2 ยกสูงค่ายอื่น หรือเพิ่มเงินไปเอารุ่นอื่นของ D-Max ถูกต้องไหมครับ อยากซิ่งมากกว่านั้น อยากได้เครื่องใหญ่กว่านี้จากโรงงาน อยากได้ความ limited มากกว่านี้ ก็อาจจะแบบไม่เลือก X Series และข้ามค่ายไปเอาคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo ตัว GR Sport ที่เป็นตัวเตี้ย 899 ก็ขยับเงินขึ้นไปอีกหน่อย ก็หลักหมื่นเองนะ ขยับซ้ายไปเอา Paddle Shift ไปเอาเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น 2.8 ลิตร กำลังนี่แบบได้เหมือนกับตัวยกสูงเลย ระดับ 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรอ่ะ อันนั้นก็คืออีก step หนึ่ง แต่ว่าก็อาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องของว่าความสดใหม่ของ generation มันปลายโมเดลไง แต่มันอาจจะเป็นรุ่นที่ limited ก็ได้ ตัวเตี้ยเครื่องใหญ่ใส่ Paddle Shift สำหรับ Revo มันก็เป็นทางเลือกอีกนะ แต่ถ้าแบบอยากได้เครื่องแบบ 1.9 เป็นวัยรุ่น 1.9 นะครับ เพราะบางคนก็ชอบ body D-Max มากกว่า มันแล้วแต่คนชอบ แล้วก็หลายคนครับ แต่งเสร็จแล้วจัดทรงสวยแล้วนะครับ ขับรถริมชายหาดนะครับ เปิดเพลงฟังครับ ตอนนี้กำลังสร้าง อย่ามองข้ามฉันนะ หากเจอใครที่ดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ย คือใช่ไหม feel ได้ อัตราเร่งเดิมๆไม่ได้หวือหวานะครับ0ถึง100 10 กว่าวินาที 12 นะครับ ความเร็วปลายก็อาจจะไม่ได้แบบกวาดปื๊ดไปถึงความเร็วปลายขนาดนั้นนะครับ ช่วงรอบกลางก็ใช้ได้ประมาณนึงอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ เดิมๆนะ แต่ก็มีความเร็วปลายขับถึงครับ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปถึง แต่อาจจะต้องแบบใช้เวลาหน่อย แต่หลายคนก็สามารถไปจูนเพิ่มได้ แม้ว่าอาจจะมีผลต่อเรื่องของประกัน แต่บางทีทำน้อยๆก็ได้ เช่นเติมคันเร่งไฟฟ้าให้มันกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับ เป็นต้นเนาะ แล้วก็อัตราความประหยัดนะครับเดิมๆเนี่ย อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นจุดเด่นประหยัดจริงนะครับ 15 กิโลเมตรต่อลิตร คุณทำได้แน่ ในรถยนต์ 1.9 ลิตร 4 ประตูตัวเตี้ยคันนี้ เพราะว่าไซส์ยางเนี่ยหน้ามันจะไม่ได้กว้างมาก แล้วก็เขาไม่ได้เซ็ตมาแบบตอบสนองพุ่งพล่านนะครับ ฉะนั้นตัวเลข 15 แล้วถ้าขับดีๆ มี 16 มี 17 ด้วยถ้าหากแบบ โอ้โห เป็นคนแบบอยากลอง challenge ตัวเองนะ อยากรู้ว่ามันจะประหยัดได้แค่ไหนทำได้หมดนะครับ ตัวนี้คือประหยัดจริง แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมาก ถ้าพูดถึงรถที่มาจากโรงงานเดิมๆนะครับ ฉะนั้นนี่ก็คือข้อมูลนะครับที่เอามาอัปเดตกันในเรื่องของตัวเตี้ย 4 ประตู เครื่องยนต์ 1.9 ลิตร Blue Power จากทาง Isuzu นะครับสำหรับ D-MAX X Series ในปี 2022 นะครับสำหรับ MassAutoCar ครับก็ฝากกันเอาไว้ด้วยครับ ในเรื่องของการกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อที่จะทำให้เรานั้นมีกำลังใจในการที่จะทำคลิปรถยนต์รุ่นต่างๆ หรือว่านำข้อมูลข่าวสารมานำเสนอกันนะครับก็ฝากเรื่องของกาแฟอาราบิก้าแท้ 100% นะครับที่เป็นกาแฟดริปสำเร็จรูปนะฮะ 190 บาทต่อ 1 ซอง สามารถสั่งกันได้ที่เพจ Facebook Mass Coffee ทาง Inbox นะครับ เพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นครับสำหรับวันนี้ผมตระกูลลินทมิตรและทีมงานของ Mass Auto Car ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม